ตัวนี้กำลังอร่อยเลย กินจะหมดลูกแล้วค่ะ ทุกคนเดาออกไหมคะว่านี่คือต้นอะไร มันคือต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ที่ไร้ใบ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ไร้ใบนะคะ ตัวนี้กำลังอร่อยเลย
สวัสดีค่ะ น้องหญิงลูกสาวหลานนะคะ
กินจะหมดลูกแล้วค่ะ เหลืออยู่เท่านี้
คลิปนี้นะคะ น้องหญิงจะพาชมนะคะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่อุดมสมบูรณ์ลูกดกลูกใหญ่ ใบเขียวสวยงามมากเลยนะคะ แต่ไม่ถึงประมาณสองอาทิตย์นะคะ ประมาณสองอาทิตย์ได้ เขาก็จะไม่เหลืออะไรเลยเพราะว่ามีเจ้าชิมิโจไดนะคะ เจ้าหนอนเขียวมากัดกินทั้งลูกทั้งใบนะคะ ชอนชัยเกลี้ยงเรียบเลยนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มกินใบก่อน พอเขากินใบหมดแล้วนะคะ แม้ลูกก็กินนะคะ ทำไมเขาถึงไม่เปรี้ยวก็ไม่รู้ น้องหญิงก็แปลกใจกินเข้าไปได้ยังไงเปรี้ยวขนาดนั้น เนี่ย เจ้าหนอนเขียวตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่อันนี้เป็นร่องรอยของการกินใบของเขา แต่เขาก็ฉลาดกินนะคะ ลูกสีแดงเขายังไม่กิน เขาจะกินลูก เอ่อ ที่มันสุกแล้วนะคะ ลูกสีม่วงเนาะ เนี่ยที่มันสุกแล้ว มันอาจจะไม่เปรี้ยวมากก็ได้นะคะ รู้ดีจริงๆเลยไอ้หนอนพวกนี้ ปล่อยให้เขากินไปเถอะค่ะเนาะ แบ่งปันกันกิน เดี๋ยว เดี๋ยวต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่เดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่ อันนี้ให้เขากินไปให้เขากินไปให้อิ่มหนำสำราญเบิกบานใจไปเลยจ้า
จริงจังมาก กินอะไรขนาดนั้น จะหมดต้นแล้วนะคะ เจ้าหนอน กินอิ่มแล้วใช่ไหม แหม กินอิ่มแล้วก็นอนอาบแดดเลยนะ นอนอาบแดดเชียวกินอิ่มแล้วน่ะ ตัวนี้สงสัยอิ่มละ ตัวนี้อิ่มแล้วนะคะ ตัวนี้คงจะกินอิ่มแล้ว เหลือแต่ลูก ใบไม่เหลือแล้ว อืม กำลังอร่อยเลย เอากินเข้าไป ไม่เหลือแล้วค่ะ ไม่เหลือสักใบเลย เกลี้ยงมาก ใบมันก็จะไปอยู่ในท้องของไอ้พวกนี้นั่นเลยค่ะ กำลังกินลูก กินใบหมดแล้วก็กินลูกต่อนะคะ ถ้ามันไม่ท้องเสียนะเนี่ย ระวังจูดจูดเด้อ มันกำลังหากินอีก ยอดจริงๆไอ้พวกนี้
จนในที่สุดนะคะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็โดนเจ้าหนอนเขียวครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ